สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกดวงทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ค่ะ ทุกท่านสามารถรับชมคลิปของเราได้เลยทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Facebook นะคะ ทาง YouTube หรือติดต่อทางไลน์ด้วยก็ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ Pick a Card กันค่ะ เราจะมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด 2 กองนะคะ นี่คือไพ่กองที่ 1 และไพ่กองที่ 2 เรามาดูกันว่าจักรวาลจะส่งสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ ในช่วง 30 วันข้างหน้านี้นะคะ เนื่องจากว่าใกล้ที่จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ในช่วงท้ายปีนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจักรวาลกำลังรอเซอร์ไพรส์อะไรคุณอยู่นะคะ ดวงการเงินการงานความรักของคุณจะเป็นยังไง คุณจะกำลังจะได้เจอกับ energy ใดที่กำลังจะมาถึงคุณบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องและเล่าสิ่งต่างๆ ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตกันค่ะ ตั้งจิตของคุณให้สงบตั้งจิตอันเป็นสมาธิ เดี๋ยวเรานะคะ มาเลือกกองไพ่กัน จากนั้นไปฟังคำทำนายค่ะ นี่คือกองไพ่กองที่ 1 และนี่คือกองไพ่กองที่ 2 เลือกสำรับไหนแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่ 1 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Soul Sparkle Tarot อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับดวงชะตาของท่านที่เลือกไพ่ได้กองหมายเลข1นะคะ หลับตาลงตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงนะคะ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึงคุณนะ ขอ energy เหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ องค์รวมดวงของคุณจะเป็นอย่างไรการเงินการงานความรักนะคะ สามดาบ โอ้โห เปิดไพ่มารุนแรงมาก Page of Swords นะคะ The Hermit นะ ได้ไพ่ The Tower นะคะแม่หมอเดาว่านะคะ ใครก็ตามที่มาเจอนะคะ ไพ่ Energy ไพ่กองที่1นะคะ คุณกำลังตัดใจนะ เดินออกจากสถานการณ์ของความเจ็บปวดอะไรบางอย่างนะ คุณอาจจะเจอกับการผิดหวังความเสียใจทางด้านความรักความสัมพันธ์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะ อาจจะเป็นคำพูดคำจาของคนรอบข้างที่มักทำร้ายจิตใจของคุณ คุณอาจจะเคยเจอสภาวะเกี่ยวกับเรื่องของการ ปิดบังการโกหกการนอกใจนะคะ การผิดคำพูดการไม่รักษาคำพูดจากใครบางคนมา Page of Swords โอ้โห ชีวิตของคุณสู้มาอย่างหนักหน่วงนะคะ คุณอาจจะมีทั้งเสียงหัวเราะรอยน้ำตานะคะ ความสุขความทุกข์ปนๆกันไป The Hermit นะคะ ด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างอะ มันทำให้ตัวตนของคุณลูกดวงอะเลือกจะหันหลังและอยากที่จะอยู่อย่างสงบนะคะ ในช่วงนี้ The Hermit นะคะ ตัวตนของคุณนั้นนะคะ ผ่านการผิดหวังเสียใจ โดยเฉพาะเรื่องของความรักมาอย่างหนักหน่วงนะคะ คุณอาจจะโสดอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ในตอนนี้หรือว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจจะกำลังมีปัญหาทางด้านความรักกับคนในหัวใจของคุณ แล้วมันเป็นช่วงที่คุณต้องการที่จะแบบพักผ่อนหย่อนใจ นะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกำลังซ่อมแซมตัวเอง The Tower นะคะ คุณอาจจะผ่านเกี่ยวกับการผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับบางเรื่องที่มันปุบปับฉับพลันเข้ามานั่นเองนะคะดูคุณกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตในช่วงนี้ บางท่านอาจจะเจอการตกงานนะ บางท่านอาจจะเจอการมีเรื่องราวทะเลาะวิวาทหรือมีปัญหากับใครบางคนมาอย่างต่อเนื่องและต้องการการอยู่เงียบๆเพื่อทบทวนจิตใจของตัวเองนะคะ อ่ะเอาละพูดง่ายๆ คือคุณกำลังเข้าหาการปลีกวิเวกการหยอกอยู่กับตัวเอง การทบทวนจิตใจนะคะ เพราะว่าคุณเหนื่อยมามากแล้ว เหลือเกินสำหรับเส้นทางทางด้านความรัก ความสัมพันธ์ของคุณ และก็สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวนะคะ มาดูกันค่ะ เอาล่ะ เมื่อเข้าสู่ในช่วงเดือนพยนี้ไปแล้ว หรือในช่วง 30 วันนี้จักรวาลจะส่งสิ่งใดมาให้ ว้าว นะคะ มาแล้วนะคะ energy ของไพ่แห่งความสุขนะคะ นั่นก็คือสี่ไม้เท้านั่นเองนะคะ10ถ้วยนะ เอาล่ะ ใครบางคนที่กำลังทะเลาะหรืองอนกับแฟนหรือโกรธกับแฟนของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักคนคุยของคุณก็ได้เนี่ย บางท่านเจอการผิดหวังกันเสียใจกันนอกใจนะคะ เจอกันที่แบบเหมือนทำร้ายจิตใจขั้นสุดมานะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณจะแบบมีโอกาส reconciliation กับใครบางคน คุณจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาดีกันกับครอบครัว หรือได้อยู่ร่วมหน้าร่วมตาพร้อมหน้ากันกับคนในครอบครัวนะคะ คุณจะเหมือนตายแล้วฟื้นนะคะ บางเรื่องที่มันทะเลาะกันอะไรบางอย่างที่มันหนักหน่วงในจิตใจมันจะจบลงไปค่ะ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นและเข้ามาแทนที่นะคะ เรื่องราวใดก็ตามที่มันอาจจะทำร้ายหัวใจของคุณชีวิตของคุณนะคะ เช่นสมมตินะสมมติว่าคนรักของคุณไปมีมือที่3เนี่ยมันจะจบในเดือนนี้นะคะ มันจะจบในเดือนพยนี้ที่ทำให้ครอบครัวของคุณนะคะได้มีโอกาสหันหน้ามาพูดคุยกัน สร้างความสุขอะไรบางอย่าง คุณรู้สึกว่าเหมือนตัวเองรอดพ้นมาจากนรกแล้วอะไรประมาณนี้เลยทีเดียวนั่นเองนะคะ The Sun ค่ะ ความสุขใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแทนที่ บางท่านอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการมีบุตรการตั้งครรภ์นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ energy ค่อนข้างดีนะแม่หมอมองว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1อะค่ะ ความสุขทางด้านครอบครัวนะคะ การได้ตกลงปรงใจกับใครสักคน การได้เจอ energy ใหม่ๆ โดยเฉพาะคนโสดจะเจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศ หรืออาจจะได้เจอกับ energy ของใครบางคนที่เด็กกว่าคุณ จะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณทำให้คุณปิดลบลืมเรื่องราวที่มันเสียอกเสียใจในช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ คุณจะได้เจอกับ energy ดีๆ ความรักดีๆ สิ่งดีๆ ที่มันกำลังรอคอยคุณอยู่นั่นเองค่ะ 9ไม้เท้าคุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะ ได้ energy ของ 10 เหรียญนะคะ และ Judgment โดยเฉพาะคนที่รอแฟนเก่าค่ะ คนรักเก่าๆ คนคุยเก่าๆ ของคุณ จะมีการวนเวียนติดต่อกันมา หรือคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินจากการที่ลงทุนอะไรบางอย่างไปแล้วอ่ะ เคยทำอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ ในอดีต เช่น เราเคยลงทุนในกองทุนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีโอกาสที่จะได้เงินจากสิ่งที่เราเคยทุ่มเทลงทุนเอาไว้ สิ่งต่างๆที่เราเคยทำเอาไว้นะคะ จะเห็นผลในเดือนนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันไพ่ใบชาอยากบอกอะไรกับคุณลูกดวงบ้างนะคะ โอ้โหไพ่กระเด็นนะคะ งั้นแม่หมอเลือกเลยแล้วกันนะ The Parrot นะคะ Boot Basket นะคะ Grape และ Boat ค่ะ ดวงการเงินของคุณจะเปิดนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นอกจากครอบครัวกลับมาดีกันนะคะ หรือคนโสดได้เจอคนถูกใจแล้วดวงการเงินเปิดแล้ว เขาเตือนแบบนี้นะคะไพ่ใบชาเตือนว่าตัวของคุณอาจจะกำลังเจอนะคะกำลังเจอว่ามีใครบางคนที่เหมือนกับโกหกคุณนะคะ หรือใครบางคนที่อาจจะเอาเรื่องราวของคุณไปซุบซิบนินทา แต่อย่าได้สนใจอย่าได้ใส่ใจมากนักนะคะนะมันก็แค่แบบเหมือนใช้ลมปากในการทำลายคุณ หรือในการ ที่อาจจะไม่หวังดีกับคุณลูกดวงสักเท่าไหร่นะคะ Boost นะคะ increase your effort if you want to achieve your goal นะ ถ้าคุณต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หรือใน 30 วันข้างหน้านี้คุณแค่ต้องใส่ความอดทนความพยายามลงไปอะค่ะ แล้วคุณจะมีโอกาสเหมือนชนะในเป้าหมายที่คุณต้องการ หรือคุณจะ complete ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ Boat นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชค รับเงินทองรับมรดกนะคะ หรือรับอะไรบางอย่างที่เป็นเงินก้อน energy อะไรบางอย่างที่มันดีอะค่ะกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ Basket นะคะ คุณกำลังจะได้แบบรับรางวัลอะไรบางอย่างจากความอดทนของคุณ จากความพยายามของคุณนะคะ และ Grace time to go out and have fun นะคะไพ่กำลังเตือนว่าในช่วง 30 วันเนี้ยคุณควรไปมีชีวิตที่มีความสุขอะคุณควร happy คุณควรใช้ชีวิตอย่างดีอย่าเอาแต่เศร้านะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ คุณมีโอกาสจะได้เจอกับ energy ที่เป็นความสุขความสบายใจความ happy ใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครที่รอคนรักเก่ากลับมาจะได้กลับมา ภายใน 30 วันข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเงินของคุณจะปังมากๆเลยค่ะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจเจอ energy ดีๆ การงานยังคงเหน็ดเหนื่อยอยู่ แต่จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า นี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า energy นี้เป็นของคุณ พลังงานนี้เป็นของคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณได้เลยค่ะ หรือใครอยากเช็คดวงกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวนะคะ แนะนำสำหรับไม่ว่าจะเป็นโปรเช็คพื้นดวง หรือจะเป็นแบบโทรก็ได้สามารถจองเข้ามาได้เลยนะคะทำตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ขออวยพรให้คนที่เลือกไพ่กองที่1จงมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่2เรามาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่กองที่2อยากจะคุยหรืออยากจะสื่อสารสิ่งใดกับคุณลูกดวงกันบ้างนะคะ ดวงของคุณในช่วง 30 วันข้างหน้านี้ จักรวาลจะส่งสิ่งใดมาให้นะคะ จะเป็นดวงทางด้านการเงินการงานนะหรืออย่างไรนะคะกองที่1เขาปังทางด้านความรักไปแล้วนะคะ คนรักเก่ากลับมาเป็นครอบครัว กลับมาอยู่พร้อมหน้า เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่2นี้จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณลูกดวงกันบ้างนะคะ ได้ Energy 4 ดาบค่ะ โอ้ King of Swords ได้ Energy 8 เหรียญ Eight of Swords นะคะแม่หมอมองว่าในเดือนนี้เนี่ยบางท่านที่งานเงียบๆการเงินเงียบๆสิ่งต่างๆเงียบๆเนี่ยถ้าคุณลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเอาจริงเอาจังในการแก้ไขหรือในการพยายามที่จะโชว์ผลงานของคุณหรือแสดงศักยภาพของคุณเดือนนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะหรือใน30วันข้างหน้านี้นะคะดวงการเงินของคุณจะเปิดนะคะ8เหรียญนะคะมีโอกาสรับเงินแสนเงินล้านนะคะการเงินดีๆของคุณจะเข้ามานะในช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อหน่ายหรือเหนื่อยนะคะคุณต้องการการพักผ่อนจิตใจนะเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างมามากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นการปลดหนี้ปลดสินนะคะไม่ว่าจะเป็นการเหมือนคอยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นนะบางท่านเนี่ยคุณอาจจะมีภาระในการดูแลครอบครัวในการดูแลคนรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือการรับผิดชอบมากมายนะคะแม่หมอรู้สึกว่ากองที่2คุณเป็นนักสู้นะคะคุณเจออะไรบางอย่างมาเยอะชีวิตของคุณลำบากมามากแล้วนะคะตัวของคุณเองเนี่ย เมื่อเหมือนกับเป็นคนที่คอยต้องแก้ไขปัญหาและสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่นอยู่เสมอนะคะมองว่าสำหรับในเดือนนี้นะคะสิ่งที่คุณทุ่มเทไปในเรื่องของการเงินค่ะขอจงอดทนการเงินที่ดี8เหรียญนี่คือหลักแสนขึ้นไปนะคะหรือแบบได้จับเงินหลักหมื่นไปปลายนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงนะคะคุณมีโอกาสรับทรัพย์รับโชครับการเงินที่ดีรับ energy ที่ดีค่ะนะโดยที่ตัวของคุณนั้นอาจจะต้องออกแรงนะถ้าจะรอโชคลาภเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณขยันในเดือนนี้แล้วก็คุณจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคคุณจะปิดจบงานได้อย่างสวยงามคุณจะแบบสามารถสร้างผลกำไรที่ดีได้ในเดือนนี้ Knight of the Pentacles นะคะใครบางคนที่เด็กกว่าคุณจะนำมาซึ่งการเงินที่ดีโอกาสทางการเงินที่ดีให้กับคุณค่ะ King of Swords สู้สักหน่อยนะคะในเดือน30 วันข้างหน้านี้ออกแรงนิดหนึ่งการเงินของคุณจะเปิดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ Judgment ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่ไพ่เตือนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะรวมไปถึงคุณอาจจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเก่าๆที่คุณเคยลงทุนคุณเคยเล่นหุ้นคุณเคยลงทุนคุณเคยเทรดคริปโตคุณเคยทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมานะคะหรือว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมามากเลยเกี่ยวกับการลงทุนการทำธุรกิจนะคะเดี๋ยวอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำเอาไว้มันจะส่งผลนะคะในเดือนนี้นะคะ The Hierophant สำหรับคนที่เป็นกองที่2เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำด้วยนะคะนะคุณมี energy เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอะไรบางอย่างที่แบบเหมือน support หรือหนุนใจคุณอยู่นะจากเท่าที่ดูนะคะนะสิ่งที่คุณเคยไปอธิษฐานขอพรบอกกล่าวกับท่านเนี่ยท่านรับรู้แล้วและจะช่วยคุณหรืออาจจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยคุณจะได้เจอกับ energy ของใครบางคนซึ่งเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วย support คุณนะคะในช่วง30วันข้างหน้านี้นะ Four of Wands ชีวิตจะมีความสุขนะคะนะบางท่านอาจจะมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานการสมรสการตกลงปรงใจการสร้างครอบครัวกับคนรักคนคุยของคุณหรือคุณกับคนที่บ้านจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขไปด้วยกันนะคะ ไหนไพ่อยากเล่าอะไรอีกเอ่ย The Wheel of Fortune ค่ะ โดดเด่นมากนะคะ มองว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะเนี่ย คุณอาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศต่างจังหวัดต่างพื้นที่ ดวงของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทำด้านเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณด้วย เดินทางแล้วดีนะคะเนี่ย เดินทางแล้วมีความสุข บางท่านอาจจะมี plan การไปต่างประเทศหรือการไป พักผ่อนหย่อนใจกับหวานใจของคุณนะคะ ที่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนั้นนะคะ The Moon นะคะ คุณเป็นคนที่เครียดเนาะเหมือนคุณจะชอบกังวลใจหรือคิดมากไปเองเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลา โดยที่จริง ๆ บางเรื่องอาจจะไม่ได้เครียดขนาดนั้นก็ได้ แม่หมอแนะนำให้คุณต้องปล่อยวางนะคะ The Moon และ The High Priestess นะคะนะจะบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 คุณเป็นคนที่ชอบกังวลเกี่ยวกับอนาคตอยู่เสมอเลยนะคะ คุณอาจจะชอบแบบกังวลไปก่อนนะการเงินจะพอไหมการงานจะดีไหมชีวิตจะดีไหมต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงมันเหมือนเราเป็นคนที่สู้ชีวิตมาโดยตลอด เราเคยผ่านความยากลำบากมามาก มันจึงทำให้เราชอบที่จะวางแผนนะคะ ก็จะบอกว่ามันก็ดีสำหรับการวางแผนหรือการคิดล่วงหน้าคิดเผื่ออะไรบางอย่างเอาไว้ แต่ว่าอย่าให้มันเครียดมากจนเกินไปนะคะ The High Priestess นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับการหาเงินการเรียนในคอร์สออนไลน์ การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาศักยภาพ การ manifest ตัวเองนะในเดือนนี้นะคะ sense ของคุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 จะแรงเป็นพิเศษ คุณมีโอกาสรับเงินก้อนโต รับโชคลาภก้อนโตนะคะ ดวงเปิดมากๆเลยนะ ความสุขกำลังรอคอยคุณลูกดวงอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชูสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การช่วยเหลือ ถ้าคุณจะมีการเดินทางไปมูไปขอพรไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรมไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะไพ่ใบชาอยากบอกอะไรกับคุณค่ะ Box you will receive a gift คุณกำลังจะได้รับของขวัญได้รับ energy อะไรบางอย่างนะคะ Unicorn use your intuition to make a beneficial change นะคะ แล้วก็ได้ไพ่กองนะคะ an exciting event สิ่งดีๆ อะไรใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ คุณลูกดวงเรื่องตื่นเต้นอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามา เหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาทดสอบใจของคุณด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังนะ แม่หมอไม่รู้คุณหวังอะไร คุณอาจจะหวังการเงินที่ดีขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นความสุขที่มากขึ้น มันแลดูแล้วเหมือนกับคุณจะเจอบททดสอบอะไรบางอย่าง ว่าคุณคู่ควรกับ energy ดีๆ พลังงานดีๆ จากจักรวาลใบนี้หรือไม่นะคะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ Temptation will test you นะคะ คุณอาจจะเจอสภาวะเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงินความรักนะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันทดสอบเรามาตลอดเวลาและ แต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ ในช่วง 30 วันนี้ คุณจะมีโอกาสได้ออกไปใช้ชีวิตที่มีความสุข คุณกำลังจะได้รับของขวัญ อะไรบางอย่างจากจักรวาลโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา Use your intuition to make a beneficial change นะคะ จงใช้สถานการณ์ที่คุณเจออยู่เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองมากที่สุด เรื่องราวดีๆ ความตื่นเต้นใหม่ๆ บทเรียนใหม่ๆในชีวิตกำลังจะเดินทางมาถึงคุณและ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ นี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปเป็นของคุณลูกดวงเองได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครอยากเช็คดวงพื้นดวงค่ะ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกันนะในช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ หรือในช่วง 30 วันจากนี้สามารถจองเป็นโปรเช็คพื้นดวงมาได้สำหรับแบบพิมพ์ หรือใครอยากโทรก็สามารถจองโปรแบบโทรได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยทำตามตรงนี้ได้เลยนะคะ และขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้เจอคลิปแม่หมอนะคะ จงมีความสุข จงมีความ happy มี energy ที่ดีเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณค่ะ